กับวลีเด็ดเลยเนาะสตรีไม่ใช่เพียงหมาก
หมากบนกระดาน
เออ
โอ้โห
เลิศ
มันจะเป็นไวรัลเลยมะ
ก็หวังว่าจะเป็นไวรัลนะคะ เพราะว่า โอ้ทุกคนต้องรอดูเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ ประวัติมันไม่ใช่เรื่องอิงตามประวัติศาสตร์แบบ หรือว่าเป็นละครประวัติศาสตร์ค่ะ แต่มันเป็นเอา inspiration แล้วก็กลิ่นอายมาปรับแต่งดังนั้นมันจะมีบางเรื่องที่มันจะสะใจหลาย ๆ อย่างค่ะ
คือเรื่องนี้เหมือนทีมนักแสดงทุกคนมั่นใจเลยว่าแบบใน TikTok หรือในโซเชียลคุณจะต้องเอาวลีต่างๆไป cover ไป lip sync กันเต็มเลย
ไม่มั่นใจค่ะ
เอา
เราไม่มั่นใจคนเดียวเลยเหรอไม่
ไม่แต่มันต้องเพราะบทมันน่าจะ
ไม่หนูไม่อยากกดดันอะไรทั้งสิ้นเลย อยากให้แบบทุกคนแบบเข้าไปด้วยความไม่คาดหวัง
เออ อืม
เพราะเวลาเราไม่คาดหวัง เราจะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเราก็จะได้เกินหวังที่เราคิดเอาไว้
อ่า อ่า
ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าไปดูแบบชิลๆอะค่ะเพราะ
อ่า
คือถ่ายเสร็จปิดกล้องไปแล้วเนอะน้องใหม่เนาะ
ใช่ค่ะเพิ่งปิดไป ไม่ถึงอาทิตย์เองมั้งคะ
เออแต่มันเป็นฟอร์มใหญ่เหมือนกันเนาะฟอร์มยักษ์
อ่า
ใช่ค่ะ เราก็เลยแบบเร่งทำงานกันมากเลยค่ะ เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดอาจจะใช้เวลานานหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างใหม่หลายคนอ่ะถ้าให้ใหม่แนะนำคน
มันจะมี
cover ท่าเป็ดนะท่าพับเป็ดของเราเรามีวิธี
เอ อ มัน
เออ
ยังไง
ต้อง
ต้องทำยังไงให้มันดูแบบว่าเป็น
เป็นใหม่
ธรรมชาติ
ตรงปก
อย่าทำตอนอยู่คนเดียวนะ
อืม
เอา
เอ้า
ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นโยคะหรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะได้รับ
อ่า
การบาดเจ็บช่วงบริเวณหลังได้ดังนั้น
อ่า
แนะนำให้มีเพื่อนๆช่วยลองหรือช่วยแบบ
สับกระดูกกระเดี่ยวเหรอ
ซัพพอร์ต
จับคอจับอะไรให้ลงไปจะได้ไม่แอก
เออ
อ่าไม่จริงใหม่สับ
แต่ถ้าคนที่เล่นโยคะอยู่แล้วสบายมากเลยค่ะใหม่เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ
ยังใหม่นี่
ซึ่งใหม่
ใหม่เชื่อว่าทุกคนทำได้
ใหม่สบายเลย
ทำได้ดี
ผมใหม่ทำได้สบายมากคือ
ไหนทำให้ดูหน่อยสิน้องใหม่
มันเป็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
แต่ว่ามันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเรา
คือ ตอนที่รับเล่นบทเนี้ยค่ะพี่รักคือ คนที่ติดต่อแล้วก็เป็นคนที่แบบเขียนบทนะคะสิ่งแรกที่พี่รักส่งข้อความมาเลยก็คือว่าถ้าจะเล่นบทนี้ต้องทำท่านี้ให้ได้หนูก็เลยรีบลงไปทำแล้วก็ส่งข้อความกลับไปเลยว่าสบายมากค่ะ
เอ้ย
แต่ใหม่ใหม่รู้สึกว่าพอมาเล่นเรื่องนี้มันก็จะมีคำถามเดิมที่ถามว่าใหม่ชุดไทยหน้าไม่ได้ไปกับชุดเลย
ใช่
ตรงนี้รู้สึกไงกับมันจะติดไปทุกครั้งที่เราใส่ชุดไทย
ให้โอกาสใหม่ให้โอกาสใหม่ให้โอกาสใหม่หน่อยค่ะใช่ว่าแบบไม่ชอบใส่ชุดไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าชุ ดรอบนี้คืออลังการ
โอ้โหชุดรอบนี้นะคะแบบดีมากๆอยากให้ทุกคนได้แบบ
ผ้าไทย
ได้ดูเรื่อง detail กันนะคะ
อืม
ใช่เพราะว่ามันตีความแบบแตกต่างไม่ใช่แค่ใหม่คนเดียวทั้งสนมทั้งสี่ทิศเลยอะค่ะ
หลาย จะมีสักกี่ผืนกี่พับสำหรับผ้าสำหรับแม่หยัว
โหเป็นร้อยค่ะใส่ชุดเป็นร้อยเย็บสดชุดเนี่ยเป็นร้อยชุดเลยค่ะแล้วก็ไม่รวมกับที่ทำแตกทำขาดไปอีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะเป็นผ้าที่ใช้งานแล้วจริงๆมันจะมีความแบบ ความกรอบมาเพราะมันแบบบางผ้ามันก็100 ปีอะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็ทำแตกไปเหมือนกันเวลานั่งอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอน้องใหม่ก็เลยซื้อผ้านั้นเลยรับผิดชอบ
ใหม่ก็ขอโทษแล้วก็กลับบ้าน
เหรอ
<laughs> ไม่ได้ซื้อคืนนะ
ยากสุดคืออะไรอ่ะ
ถ้าใหม่จะแนะนำให้คนดูให้ต้องให้ดูแบบ ถึงจะแบบว่าไม่จับผิด
ไม่อยากให้ทุกคนดูแล้วไม่เปรียบเทียบอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเข้าใจแหละทุกคนต่างความคิดเห็นเข้าใจมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูถ้าดู real time ไม่ได้
อืม
ก็ดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะทาง oneD ใช่ค่ะ
นี่วันดีเออ แสดงว่าเหมือนคำพูดนั้นมันเหมือนเราตั้งรับไว้เหมือนกันว่ามันจะต้องมี feedback บวกลบแน่นอนอะไรเงี้ยว่ามันจะต้องเจอ
แน่นอนใหม่ แน่นอนเพราะว่า ใหม่รู้สึกคนเริ่มคาดหวังอะค่ะใหม่ก็เลยอยากจะแบบเบรกๆนิดนึงเผื่อแบบ
อืม
เผื่อพี่ๆอาจจะคาด
เออไม่โหมไฟไม่อยากโหมไฟเข้าไป
ใช่เพราะหนูเองก็คาดหวังแต่ว่าหนูก็พยายามแบบ
อืม
เก็บความรู้สึกไว้
เพราะใหม่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราเชื่อว่า
อ่า
เรามั่นใจว่าคนจะชอบ
ตอนนี้มาตรการการรับงานอะไรมันต้องเข้มงวดมากขึ้นไหมน้องใหม่
ก็
อืม
คือพี่ๆจะเอ็นเข้าเรื่องนี้เลยนะ
อืม แบบ
เอออย่าไปพูดแต่ว่าเป็นพูดถึงเรื่องอะไรเออเอากว้างๆกว้าง
คะ <laughs> คือสำหรับใหม่เองอะค่ะ สำหรับใหม่เองนะคะใหม่ก็ การรับงานนะคะใหม่โชคดีที่ว่ามันจะมาจากผู้ใหญ่ก่อน
อืม
แล้วผู้ใหญ่ก็จะมีการถ้าอะไรที่รู้สึกว่า มีความกลิ่นอายแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
เขาก็จะถามวงใน
ค่ะ
แล้วพี่ๆวงในก็จะบอกมาว่าอันนี้อย่ารับเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะก็มี
แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีที่เจอที่มันแปลกๆเอ๊ะอะอะไรอย่างนี้
คือก็เคยได้ยินมาค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะ พี่ผู้จัดการใหม่นะคะเขาก็อาจจะไม่ได้เล่าทุก
ๆอืม
detail ให้ใหม่ฟัง
อุ๊ยเขาไม่บอกเราเลยเหรอผู้จัดการเราตาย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 
ใช่เงินแม่อะไรยังไม่รู้เลย
โอ้
ไม่แล้วล่ะและใน part ของเราเรามีกระบวนการในร่วมการตัดสินใจยังไงบ้าง
อ๋อมีค่ะอย่างเช่นเราอันนี้เลยนะคะ
เออ
อ่า
อ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างสิเออ
จ้ะ
กูลิโกะออมาโฮกะค่ะอย่างแรกเลยคือเขาเป็นโหกูลิโกะเป็นแบรนด์ใหญ่อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะมาติดต่อนี่ไม่แทบจะไม่ต้องเช็คอะไรเลยค่ะแค่เอา
อืม นี่ อืม
product มาลองแล้วชอบแล้วก็ร่วมงานค่ะ
อืม
แล้วถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆล่ะ
ที่อาจจะ
อื่น
ถ้าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นหรืออาจจะมีแบบเกิดขึ้นมาใหม่อันเนี้ยค่ะเราอาจจะต้อง
ไม่ได้แบบ
เช็คนิดนึงค่ะแต่
ๆอืม
เราก็ไม่รู้ว่าเราเช็คจนถึงเท่าที่เรา
จนถึงไหน
รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อาจรู้ได้
อืม อืมมีความหลอนไหมน้องใหม่พอเห็นแบบเคสที่เป็นแบบ
หมายว่า
ประเด็นปรากฏการณ์อย่างเงี้ย
ประเด็นนี้หมายว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่เหมือน สะเทือนวงการนักแสดงเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำให้
อืม อืม
เราจะต้องเลือกรับให้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
จากที่ระมัดระวังอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังไปอีกใช่ไหม
มากไปอีก
จริงค่ะแล้วมันเพิ่มความกลัวมาด้วยค่ะมันไม่ใช่ความระมัดระวังอย่างเดียวมันเหมือนมันกลัวด้วยเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราก้าวผิดขาหนึ่งมันก็คือสิ่งที่เราทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวค่ะ
เขามีการเพิ่มเงินให้ไหมเขาอยากสมมติว่าด้วยความที่เป็นใหม่ดาวิกา
เขาอยากได้
เคย
อยากได้ใหม่
ใหม่ดาวิกามากยอม
เจอไหม
ให้อีกหนึ่ง
ทุ่ม
บาง
เท่า
เออ
งานไหนคะ
บาง บางแล้วแต่บางที่เคยมีมาแล้วแปลกๆอ่ะ
บาง บางแบรนด์ที่แบบว่าเอ้ยมาแปลก
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะเพราะค่าตัวเรียกไปก็หยุดกันหมดแล้วค่ะ
เอาหยุดตั้งแต่ตัวเลขเลย
อุ้ย อุ้ย
หยุดตั้งแต่
อุ้ย
ไอ้นี่เลยเหรอเฟสแรกเลยเหรอเรียกปุ๊บหยุดเลย
อืมอืม
ส้มก็ยังแพ้เลย
ๆเออ
ไม่ค่ะแต่ว่าสู้ค่ะ
อ่
อ่
เออแต่หนู
แบรนด์นี้
า
า
สู้ อ่ะแบบนี้สู้
เออ
พี่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเซ็นปี3เลย
ค่ะ
ปีที่สามต้องมาแล้วล่ะ
เถอะ
น้องใหม่แล้วมีแบบได้เข้าไปเฉียดหรือเข้าไปใกล้เคียงบ้างไหมฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กับอะไรคะพี่ต้องพูดชื่อค่ะ
มีไหม อย่าไปพูดเขาเนี่ยธุรกิจอาหารอะไรเสริมอะไรพวกเนี้ยที่มัน
ธุรกิจแนวเนี้ย แนวแบบ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ขายตรง
ยังไม่เคยเจอไม่มาถึงเรา
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะแต่ก็ติดตามนะคะติดตามอยู่เพื่อเป็นเหมือนแบบ มันก็เหมือนเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งให้กับคนในวงการได้ค่ะ
อืมเพื่อนเราในแวดวงที่
อืม
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะยังไม่ได้ถาม
เรารู้จัก อ๋อยังไม่ได้ บอก
เขาถามแล้วเขาถามแล้ว
เออถามไม่เพื่อนเราในแวดวง
ไม่ก็นี่ไงหนูบอกว่าหนูยังไม่ได้ถามเพื่อนหนูเลย
ใช่ยังไม่เคยไปถามเพื่อน
แต่มึงถามแล้วไง
เออ
ไม่ก็ใช่ไง
อ๋อพี่ถามหนูแล้ว
เออ
เดี๋ยวหนูจะ
เออมีไหมมีไหมเราได้แบบว่าได้ติดตามได้เห็นได้ทราบไหม
หนูยัง หนูไม่ได้ถามเพื่อนหนูเลยอะค่ะ
อืมไม่มีใครแบบ
อืม
ถ้าที่ดูตามข่าวก็ไม่มี
มาเล่า อืม
ค่ะยังไม่มีใครแบบเป็น
ยังไม่มีคนใกล้ตัวเรา
อืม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 
ใช่นะคะยัง
อะไรเขาไม่งงเขาไม่ได้งง
ยังยัง
เออยัง
ยังค่ะยังค่ะ
อ่ะมาเรื่องพี่เต๋อดีกว่ามา
เออแล้วพี่เต๋อค่ะมา
เป็นไงบ้างเขาบอกว่าเขายอม
พี่เธอยังเหมือนกัน
ไม่เขายังไม่ได้ถามเรื่องเต้น
ยังไม่ได้ถามเลย ยังอะไรเนี่ย
เราแวงไปหมดแล้ว
เอ๊ะ วันนี้เป็นอะไร
พี่เต๋อเขาบอกเขายอมเราคนเดียวตอนเต้น
เออตอนนี้เบอร์เบอร์อ่ะ
TikTok
เออเออเขา
โ
เขา
เล่น
ห
บอกว่าถ้าไม่เต้น
จะได้รับบรรยากาศมวลอีกแบบหนึ่ง
เออ
มันเป็นจริงไหมหรือว่าเนี่ยเราได้แก้ข่าวแล้ว
หรือว่าเขากล่าวหรือเขาใส่ร้ายเราอย่างนี้
เออขอโอกาสแก้ข่าวหน่อยมา
ไม่แก่
อ้าวมันเป็น
จริงทุกคนก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
อ่ะ
เราจะ ทำหน้าตายังไงเราก็ต้อง
หรือเราก็ตึงใส่เลยอย่างนี้หรอ
ใช่นิดนึงนิดนึงแต่ว่าพอผ่านไปแบบ5 นาที10 นาทีเราก็จะรู้สึกว่าคือมันมีเรื่องครั้งหนึ่งค่ะที่ใหม่ตึงพอตึงปุ๊บมาตื่นเช้ามาใหม่เจอพี่ใหม่ก็บอกพี่ว่ามาเล่นกันแล้วพี่เขาก็ยอมมันก็จบจบที่คือยังไงพี่เต๋ออะอย่าดื้อเลย
เออ อ่ะได้ผล
อ่า
พี่อย่าดื้อเลยเพราะยังไงพี่ก็ต้องยอมหนูอยู่ดี
เออ
ฝากไปบอกด้วยนะคะ
อ่ะแล้ว
เออ
แต่พอ
ตอนแรกคือไงตอน
แต่ว่าเรารู้ทางเขาแล้วสิว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้อะไรจากเขาเราก็แค่ทำตึงใส่
แกตึง
ใช่เขาก็เก๊กเก๊ก art เก๊กแบบไม่เล่นแบบไม่เล่นหรอกอะไรแบบนี้มัน
อ่า
keep cool look มันไม่
เออ
ผลสุดท้ายก็ต้องยอมหนูอยู่ดี
เออเขาบอก
ไม่เล่นแต่ทำถึงทุกคลิป
ค่ะ
เออ
เป๊ะตลอด inner
หนูว่าเขาชอบแหละลึกๆอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมเขาไม่ทำเองอ่ะเขาเคยมีชวนมาน้องใหม่เรามา
ใช่ปะ
TikTok กัน
เออ
เดี๋ยวมันไม่ cool เปล่าไม่รู้อ่ะไม่รู้ไงหล่อๆไงหล่อ
หล่อ คือเขาเป็นผู้ชาย keep cool อย่างนี้เหรอ
ๆไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาบอกว่า
แล้วเรา
เขาบอกว่าขัดใจไม่ได้เพราะว่าข้างรักไปแล้ว
ไม่น่าเหลือแล้วนะ เอ้ย
ไม่ใช่หรอก
ใช่เขาพูดอย่างนี้
ไม่ใช่ ขัดใจไม่ได้เพราะกลัวหรือเปล่า
จริงๆจริงๆมันมีเขาเรียกว่ามีบทลงโทษยังไงหนึ่งสองสามถ้าบอกว่าถ้าพี่แบบว่าพี่ไม่ให้ความร่วมมือ
เออ
น้องใหม่จะเริ่มสตาร์ทยังไงก่อน
เราไปตึงบรรยากาศ
ใหม่ไม่มีบทลงโทษให้พี่เต๋อทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าใหม่เป็นแฟนที่ very control freak like แบบเหมือนไป ไม่เลยค่ะใหม่แค่รู้สึกว่าเวลาพี่เต๋อเครียดๆก็มาชวนทำอะไรตลกตลกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชีวิตมันก็เจอเรื่องเครียดงานเขาคิดบทอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็อยากให้เขามาทำอะไรแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยกับใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แสดงว่าเราก็มีพลังพิเศษสามารถควบคุมเขาได้
แน่นอนอยู่แล้วค่ะมันแน่นอนในความสัมพันธ์มันต้องมี ค่ะ
ถามจริงๆเราดุไหมลูก
หนูเป็นคนดุค่ะดุมากด้วยค่ะหนูเพิ่งรู้ตัว
อ่ะถ้า
ทำไมถึงดุกับพี่เขาขนาดนั้นล่ะลูก
ตอนไม่ดุก็มี
อ๋อ
อย่างนี้แสดงว่าอนาคตสมมติอนาคตถ้าแต่งงานกันเรารู้เลย
เราผู้นำแน่นอนช้างเท้าหน้าแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
ถึงควานช้าง
ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกค่ะเดี๋ยวเราให้โอกาสพี่ๆก็ ดูตัวอย่างตอนต่อไปไปก่อนเผื่อหนูจะเป็นแบบลูกแมวอยู่ข้างหลังก็ได้
โอ้โห ลูกแมวที่แปลงร่างเป็นเสือได้เหรอ
<laughs> ใช่ ลูกแมวที่เป็นเสือก็ได้ค่ะรอดูตัวอย่างตอนต่อไป
เออเขากลัวหรือเขาเกรงใจ
กลัวค่ะ
อ่าใช้คำว่ากลัวได้เลย
ได้ค่ะ
อืม
ได้แหละหนูว่านะใช่เพราะว่าหนูเคยถามพี่เขาตรงๆว่าแบบพี่กลัวหนูไหมอะไรเงี้ยเขาบอกกลัว
ใช่ไหม มันมีสักเรื่องไหมที่ เราเขาชนะเราอ่ะ
พี่เต๋อชนะหนูทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
เนาะ
เป็นเรื่องไหนเป็น
จริงปะเนี่ย
อาทิเช่น
เรื่องไหนเอออาทิเช่น
ทุกเรื่องอยู่แล้วเลยค่ะคือจริงๆทุกคนพี่คือถ้าพี่เต๋อเขาทำอะไรหรืออะไรเงี้ยใหม่จะเป็นฝ่ายแบบ
เลยเหรอ
support spoil พี่เต๋อแบบ
อืม
ทุกอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่พอเรื่องใหม่ใหม่ก็ชนะเหมือนกัน
อ่ะ แต่ถ้าเรื่อง TikTok ถ้าเรื่อง TikTok เราชนะ
เออ
ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
อย่างเรื่องลงรูปอย่างนี้เขาก็บอกว่าที่เขาแซวว่าชอบอวดแฟนอย่างนี้เราเห็นด้วย
ไม่หนูไม่เคยบังคับให้เขาลงเลย
เออ
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ลงรูปอะไรเลยค่ะ
อ่า
ก็คือเขาไม่ลงรูปอะไรที่เป็นรูปเขามันก็เลยมีแต่รูปคู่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 ไง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ป่ะพี่เต๋อเขาไม่เล่นโซเชียลอะค่ะ
อ๋อ
แล้วมองว่าเขาอวดไหม
อวดนิดนึง
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่นไม่อวดไม่อวดแต่เขาแค่ไม่ลงรูปคนเดียวเหมือนพี่เต๋อไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะค่ะมันก็เลยจะมาทุกคนลองสไลด์ดิสไลด์ไปหนึ่งอันเนี้ยปึ้งถึงวาเลนไทน์ปีที่แล้วแล้วอะ
อ่าอ๋อ
เนี่ยปึ้งถึง2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือพี่เต๋อเขาจะเป็นคนแบบไม่ค่อยลงรูปค่ะ
ลงอะไรที่เป็นวาระสำคัญ
ใช่ ก็จะต่างกันกับตัวใหม่ที่